ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่ง ก็มีโอกาสเข้าบ้านหรือว่านอนบ้านคือกันนั่นแหละเนาะครับ เป็นบางมื้อนะครับ บางมื้อก็อยู่ทุ่ง <laughs> บางมื้อก็อยู่บ้าน ครับ มีโอกาสเข้าบ้านนอนบ้านก็เบิ่งข่าวโทรทัศน์นะครับ เห็นไฟแสงสีลีลาศ โอ้ ใน กรุงหรือว่าในเบิ่งข่าวจากโทรทัศน์นั่นแหละเนาะครับ ไฟแสงสีลีลาศ ไฟในดิสโกเทคนั่นล่ะก็งามดีนะครับ สวยดี ล่อตาล่อใจสำหรับผู้มัก กลางคืนนะครับ ผู้มักอยากเที่ยวอยากเล่น อันนี้ก็คนหนุ่มเพิ่นดอก แต่ว่าผู้ขานี่ก็บ่ค่อยมักดอกไฟอันนั้นก็ได้นะครับ ไปเห็นก็โอ้ มันก็เป็นไฟ ที่ ตื่นหูตื่นตานะครับ เป็น แสงสีลีลาศของไฟนั่นละคือไฟล่อคนนะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่หวาดที่มาเว้าให้ฟังมื้อนี้ก็บ่แม่นไฟล่อคนดอก <laughs> ไฟ สีม่วงๆสีขาวๆนี่เป็นไฟล่อแมงนะครับ ไฟล่อแมงนี่ มันมีประโยชน์แนวใด นะครับก็ผมก็สิพาไปเบิ่งก่อนเนาะครับ ไฟล่อแมงมันเป็นจังไดมันแตกต่างกับไฟล่อคนบ่นะครับ ไฟล่อคนมันก็สีชมพูสีกุหลาบสีบูบูบาบาบละแต่ว่าไฟล่อแมงนี่ ก็มีแต่สี ม่วงๆกับสีขาวๆสีน้ำทะเลนะครับ
สำหรับไฟล่อแมงนี่ เบิ่งยามกลางเว็นก็เป็นไฟนีออนธรรมดานี่แหละเนาะครับ ช่วงบนช่วงสูงมันได้ครับเนี่ย สูงก็ประมาณ10 เมตรนี่ละ ก็บ่ อาจสิบางหม่องก็ อาจสิบ่ถึงนะครับ10 เมตร9 เมตรนี่ละ ความสูงของมันนะครับ สามารถเฮ็ดให้ แมงมองเห็นซึ่งยามกลางเว็นเฮาเบิ่งก็บ่เป็นตามีพิษมีภัยอิหยังดอก บ่มีพิษสงหยังดอกเป็นหลอดไฟนีออนธรรมดานะครับ ยามกลางเว็นนะครับ อันนี้ช่วงบนนะครับ แล้วก็ต่อไปก็สิแม่น ช่วงล่าง นี่ไฟช่วงล่างนะครับ ไฟช่วงล่างก็เป็นไฟนีออนธรรมดา นะครับก็เป็นมีถังน้ำ ถังกะละมังรองรับเพื่อให้แมงตอมจากข้างบน ก็สิ ลงมาหลอดล่างคือมาตกใส่กะละมัง เพราะว่า กลางคืนนะครับ เพราะว่ากลางคืนอันนี้กลางเว็นนะครับ ผมให้เบิ่งกลางเว็น ว่าแมงเบิ่งกลางเว็น ก็แจ้งหูแจ้งตาดีก็บ่เป็นตามีอีหยังละ นะครับ มันลงมากก็ หลายๆตัวหนาฟ้าไม้ฝนไม้แห้งหลายนะครับ ไฟแมงดา อันนี้เอิ้นว่าไฟจับแมงไฟล่อแมงนะครับ บ่แม่นไฟล่อคนนะครับ ไฟล่อแมง ถึงตอนกลางคืนก็สิออกแสงม่วงๆซึ่งมองเบิ่งแล้วก็ มันบ่แม่นไฟแย่ตาบ่แม่นไฟเหลี่ยมบ่แม่นไฟแจ้งนะครับ เป็นไฟ มัวๆ เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว ตาฝ้าตามัวคำนวณระยะทางบ่ออกว่าหลอดไฟเนี่ย มันอยู่ไกลหรืออยู่ไกลส่ำใดนะครับคันผู้ เลือดลมบ่ดีเหลียวเบิ่งก็เป็นวินเป็นเวียนย้อนพุ่นละ เฮ็ดให้แมงอยากเข้าไปใกล้ไปหา ทั้งๆที่อยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับแต่ว่ามันก็คำนวณบ่ออกว่ามันอยู่ ห่างส่ำใดนะครับแมงก็มาแมงปุดจีแมงสัมปปีแมงนั่นละนะครับที่บินมาตอมมาแมงดา ทุกแมงที่มาลังเถือมาหอดนกจอก มันหลงทางมาอย่างไรบุ กับบินมากะ มาส้นสังกะสีมาส้น หลอดไฟนั่นน่ะเนาะครับนี่แหละครับหลอดไฟข้างบนเวลากลางคืนนะครับผมเอาตอนกลางคืนให้เบิ่งนะครับอันนี้เป็นข้างบน ต่อไปก็สิเบิ่งหลอดรางมัน นี่นะครับหลอดรางเวลากลางคืนนะครับ มันก็สิ แม่นคนเบิ่งก็สิ เป็นวินวินเมาเมานั่นล่ะเนาะครับหลอดไฟ ล่อแมง มันคนไปเบิ่งก็เป็นวินวินเมาเมา เป็นสลึมสลือคล้ายๆ กบกินตะเวนหรือ อีหยังนี่ละเนาะครับ ก็เหลียวเบิ่งแล้วก็ เบิ่งบ่ออกคือกันนั่นล่ะว่ามันไกลส่ำใดนะครับมันก็ เห็นไฟอันนี้แจ้งมันก็ลงมาข้างล่างก็ตกเข้ากะละมังนะครับตกเข้ากะละมังแต่ละกะละมังมันก็มีน้ำตกลงแล้วมันก็ขึ้นบ่ได้นะครับสำหรับแมง บ่แม่นแต่ไฟแมงบ่แม่นแต่แมงดานะครับทุกแมง ที่เข้ามา แล้วก็ตกลงหั่นแล้วก็เอามา ขัวมาออมได้นะครับ สำหรับแมงเนาะครับเนาะ ครับ ก็มือหมานมือบ่เนาะครับยามมื้อเช้าก็พยายามเบิ่งมือได้หน่อยได้หลายคันได้หลายแท้ๆก็ ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> กินโดนๆเนาะครับคันได้หลายก็เก็บไว้กินโดนๆแต่ว่า ก็ได้กินซุมื้อนั่นล่ะเนาะครับแต่ว่าคันตื่นสวย ไก่ก็เอาไปกินเบิดก่อนไก่ตื่นก่อนคนมาเคลียร์กินอยู่เหงาหลักมันนั่นล่ะเนาะครับสำหรับแมง ก็ ผู้ใด คืออยากเฮ็ดอยากลองก็ลองเบิ่งเด้อครับตามเขตชนบทบ้านนอกเฮาแต่ว่าอยู่ในเมืองในเขตอำเภอเมือง หรือว่าในตลาดลาดลีนี่ ผมก็บ่เคยเห็นหรอกครับเพราะว่า เพิ่นสิว่าห้ามหรือจังไดก็บ่รู้จักเนาะครับเพราะว่ามันเป็นไฟเฮ็ดให้เสียแสงตาย้อนอยู่เด้ สำหรับผมเบิ่งผมก็ว่ามันมั่วอยู่ มันอันนี้อยู่เนาะครับไฟตัวนี้ก็ได้แล้วก็เอามาไต่น้ำเขตบ้านนอกเขตชานเมืองน้ำทงไฮปลายหน้า ก็ได้ผลดีนะครับมาเบิดทุกแม่งนั่นแหละเนาะครับ
โอ้ ได้แมงยงโย
เอาปลาซิวปลาซิวอันนี้หยังนี่ ซิวลงตรง
ปาก
ซิวลงตรง
ฮะ
ปากบ่ลงตรง
บ่ได้ใส่ไว้เลยมันนั่นเที่ยวไปยามก็พ่อกระเทิน แม่ตัวว่า ทิมไว้หั่นแล้วคันบ่ไปเฮ็ดอัน ผ่ากัดเอาแต่แมง มักเท่งออกมาบ่หั่นมื้อนี่
บอกมันอยู่มากินของง่ายนะถ้าได้เสด็จอยู่
ว่าป่าลงคัก
ครับสำหรับไฟล่อแมงนี่พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งก็ เว้าให้ฟังแล้วล่ะเนาะครับว่าประโยชน์ของมันเป็นจังไดนะครับประโยชน์ของไฟล่อแมง แต่ว่ากับประโยชน์ของไฟล่อคนนี่ก็เป็นจังได ก็ ผู้เคยไปเคยเล่นเคย เห็นเคยเที่ยวนั่นล่ะเนาะครับก็รู้จักว่าไฟล่อคนมันเป็นจังไดแต่ว่าสำหรับไฟล่อแมงนี่โอ้ยพ่อใหญ่หวาดหูจักดีนะครับอยู่กับแมงมา ตลอดอยู่กับไฟตัวนี้มาตลอดรู้จักว่าคันมัน หนานี่ฝนตกไหม แม่นแท้แมงเม่าเนาะครับเอาไป ไว้ฟังสาหลอดไฟฟังสาขูลงน้ำปลากินโอ้ปลาอ้วนเทิงเป็ดกินเป็ดกินเป็ดกระเมามันหลายๆเนาะครับครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับก็ ขอโค้งขอเตาขออวยลงสะก่อนเนาะครับไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ก็ขอบอกบุญขอบคุณหลายๆสำหรับเพื่อน FC แฟน FC ทุกท่านนะครับก็ขอให้ท่านอยู่ดีสำบาย สุขีมันเสมอมันแค่เก่าเด้อก็ขอ ให้สุขให้ร่ำให้รวย สวัสดีครับ